สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญและน้องคำแพงมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ กะบ่มีหยังหลายเพ็ญก็มีแนวทางฮานอยของย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเนาะเพราะว่าย่าขวัญมาหาอยู่เฮียนแล้วเนาะอยู่ทางในเนาะย่าขวัญเพิ่นเอาแบบ ตัวเลขมาให้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีพร้อมเนาะไปเบิ่งแล้วก็ไปติดตามนำกันว่า ย่าขวัญจะ ได้ตัวเลขตัวใดเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งคำแพงเฮ็ดหยังอยู่ค่ะ ถ้า เอฟ ซี คนใดมักชอบแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนด้วยเด้อค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่เพนในการหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองบูชานะคะพญาเล็บครุฑหรือว่าเป็นครีมแคลเซียมยาตาเนาะสั่งจองมาได้ค่ะ ตามเบอร์ที่เพ่นขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะคำแพงจะไปไหนลูก หืมเพราะว่าครีมช่วงนี้เนาะแม่แม่จัดโปรโมชั่นเนาะชุดหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยบาทแถมลอตเตอรี่หนึ่งใบเนาะงวดนี้เนาะแถมลอตเตอรี่งวดนี้ หนึ่งใบค่ะ เอาไปเสี่ยงโชคกันเด้อค่ะ ผู้ใดจะสั่งจองก็สั่งจองมาได้เด้อค่ะ มีบริการให้เก็บปลายทางแล้วก็มีโอนจองเนาะแล้วแต่สะดวกเด้อค่ะ นี่ค่ะตามนี้เนาะเดี๋ยวเพ่นจะพา เอฟ ซี ทั้งช่อง เข้าไปดูฝนคือเฮ็ดหนาเล็มเลอยู่ สวัสดีจ้า เอฟ ซี หน่อย
แป้ง แดดน่ะ
ไปเดี๋ยวเพ่นพาเข้าไปถามย่าว่าจะได้ตัวใดเนาะ ให้คำแพงเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับคำแพงต่อค่ะ สวัสดีจ้าย่าขวัญ สบายดี
สบายดี
เป็นจั่งใดแน่
เพลียหลาย
เพลียหลายเนาะ
เสียงานแล้ว
จ้ะส่วนงานสิแล้วเนาะ
แม่ป้าสิแล้ว ยากหลายไม่ยาก
เพิ่นก็ว่า เอฟ ซี อยู่ย่าขวัญเพิ่นยากเพิ่นเมื่อยเพราะว่า ยังไปเฝ้าอยู่โรงบาลแล้วยังมามามีงานเสียอีกเนาะเพิ่นอีตนย่าขวัญว่า เพิ่นเป็นผู้ไปมั่วไปงมเพิ่นแฮ่งสิเสียความรู้สึกหลายว่าซี้แหนะบ่
โรงพยาบาลนี่ก็
นำเอฟซี
มันสิไข้ดอกบาดนี้
ไข้เนาะเพิ่นไปดีเพิ่นบ่ทรมานแล้วเนาะ
ไปแล้วเพิ่นไปแล้วอืม
อืม
เพิ่นไปดีแล้ว
เพิ่นบ่ทรมานแล้ว
เพิ่นบ่ทรมานแล้ว
อืมคนอยู่ก็สู้ต่อ
<laughs> มีแต่คนอยู่เลยสิเป็นในบ้านนี้
เข้มแข็งแรง <laughs> แข็งแรงคือเก่านั่นล่ะเจ้านั่นอย่าสิเป็นหยังคนแข็งแรงอยู่แล้ว คนขยันคนดีเนาะพระคุ้มครอง บ่เป็นหยัง เอามื้อนี้แม่เพ็ญก็จะมาขอแนวทางฮานอยย่าขวัญเด้อให้
จ้า
เอฟ ซี ทางช่องเนาะ
เอามาให้แล้ว
ย่าเอามาให้แล้วย่า
มีฮอดเลขฝันมื้อนี้
เดะ แม่นบ่คะ
เมื่อคืนฝันดี
ฝันดีบ่
ฝันว่าไป หา เป็นวัดเพิ่นมีสาหลวง
จ้ะ
หนองบัวหนองบักง่ายมีแต่ดอกบัว
จ้ะ
ดอกบัวโป่งมีแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นว่า คันบุญบ่มีบ่เห็นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเลยเปิดให้
จ้ะ
เปิดเข้าไปซองจังซี่โอ้ย ดอกบัวหลายซั่นเพิ่นว่าให้เก็บเอาแต่ว่ายังบ่ได้เก็บแต่ว่าฝันว่าฝันดีอยู่
น่ะ
ถ้าฝันเห็นก็ดีจังซี่นะ
น่ะ ฝัน
ตามเคยฝัน
อ๋อ ฝันเห็นวัดเห็นดอกบัวถือว่าฝันดีเนาะ
เล่มนี้ เพิ่นก็มีเลขฝันพร้อมอยู่ในนี้
จ้ะ เข้าสองสามมื้อที่บ่ได้ให้เพ็ญมาเข้าแม่นบ่ย่า
เข้าอันมื้อนั้นก็เข้าสอง หมู่บ้านเขา ร้อยเดียว
จ้ะ
บ้านเขาสองว่ามื้อก่อนเขาสอง หมู่บ้านเขาน้อยเดียว
จ้ะ
มื้อเจ้าเดินทางหั่นก็เที่ยหนึ่งเขาสามพุ่นหั่น
จ้ะ แม่นบ่คะ
มื้อนั้นแฮงแต่เสียดาย
มื้อเดินทางไปหลวงพระบางน่ะ
มื้อเดินทางไปไป
อ๋อ
ลาว
บ่เพ็ญก็บ่อยากรบกวนเพราะว่าย่ายากหลายอย่างก็บ่อยากรบกวนย่า
อืม มื้อนั้นไปเออมื้อมื้อนั้นไปได้บอกกับมันไป เฮ้ยลาวเขาบ่ว่า
อา
อืมเขาอยู่ในป้าแต่ว่าบ่ได้ลงให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปลาวซั่นโอ้เสียดายเนาะยังเสียดายอยากให้หลานได้อยากให้หลานเบิ่ง
เออ
แต่ว่ากำแพงต้องแม่นแท้ ต้องแม่นมาก
อืม
YouTube บ่หั่นเพิ่นบอกก็บ่อยู่
แม่น
ต้องห่างเด็กน้อยอยู่แล้ว
เลารัก ถามหาอยู่ตลอด
แต่ไปแต่อยู่โรงพยาบาลแล้วนอนแล้วก็ยังถามว่า เป็นจั่งล่ะกำแพงเขาอยู่หั่นว่า
อืมถามหาอยู่ตลอด
อืม มันเข้าไปบ่ได้มื้อนี้ก็มาอยู่เด้ซั่นพยักหน้าอยู่มื้อที่เพิ่นอันนั้นพยักหน้าได้
จ้ะ อืม
อยู่ตารางแต่ว่าหมอบ่ให้เข้ามาแต่ว่าจั่งซี้
ค่ะ มื้อนี้ได้แล้วแม่นบ่ย่า
ได้แล้ว
ค่ะ เขียนให้แล้วเนาะเขียนแล้ว
เขียนให้แล้วนี่
มื้อนี้ของย่าขวัญกับของอาจารย์ไสวลงนำกันเลย นี่ค่ะ อันนี้ของย่าขวัญเนาะ ย่าขวัญ
เป็นเลขฝัน
เลขฝันติ
อันเลขฝัน
แล้วมีสามตัว
เลขมีเลขสามตัวพร้อม
อันย่าขวัญเบิ่งเบิ่งตามตำราแม่นบ่
ตามตำรา
จะเข้าตลอดเนาะ
เอาตลอด
คืออันชุดแล้วย่าบอกเพ็ญว่าเพ็ญฝันอันบอกเนาะถูก
หรือ
<laughs> แล้วบ่พากันซื้อ
อืมเนาะ แต่เสียดาย
แม่นนี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้เนาะ วิ่งรูดสอง เออบ่มีบ่มีวิ่งรูดเว้าผิดอีกแล้ว
บ่มี
จับคู่ให้เนาะสองเก้าสี่สองห้าสองเจ็ดศูนย์
จับคู่ ตัวเด่นคือตัวนี้
เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
สองเก้านี่
สี่เก้าเจ็ดห้า สี่สองห้าเก้าเนาะ
ซุ่มตัวเด่นมีสี่ตัว
ตัวเด่นมีสี่ตัวก็คืออันที่ตัววงกลมให้เนาะ
อืม ตัววงกลม
สองเก้าห้าสองเจ็ดสี่สี่เก้าค่ะ เอฟ ซี ส่วนเลขฝันของยาขวัญมี
หก
หกหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสี่สามเจ็ดหนึ่งเนาะสองตัวก็มีแค่สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแค่นี้
หนึ่ง หนึ่งสี่ อืม แค่นี้แหละ
อ่าค่ะ อาจารย์สบายบอกว่าเมื่อนี้ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นมักเจ็ด
บ่
แม่น แต่ว่าจุนี้มีเจ็ดหลายเนี่ยเจ็ดเจ็ด
นี่ก็มีเจ็ดหนึ่งน่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเนาะ เดี๋ยวเบิ่งของอาจารย์สบายกันต่อเนาะของยาขวัญได้แล้วเนาะ แป๊บหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ นี่ค่ะ นี่ของอาจารย์สวัย วิ่งรูดไม่เคยพลาดเนาะเมื่อวานนี้ก็มาทั้งสองตัวเนาะเมื่อก่อนก็มาทั้งสองตัวเลยตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเนาะเข้าทุกมือตั้งแต่
อืม
ช่วงสงกรานต์มานี่ยังบ่พลาดเด้
อืม
เพราะว่าเพิ่นช่วงสงกรานต์เพิ่นหยุดเด้เพิ่นว่าเพิ่นมีงานหลาย
บ่
ตั้งแต่สงกรานต์มายังบ่พลาดเลยค่ะ
นี่จับตัวนี้ใส่ตัวนี้เลยนะ
นี่ค่ะ แม่นเจ็ดหนึ่งเห็นบ่ตรงกันกับของยา
อืม ศูนย์ก็มี
เจ็ดศูนย์ก็มี เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดเนาะ คันมักเจ็ดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักเจ็ดมื้อนี้เนาะ
อ่า มันมักเจ็ด ถ้าเขาก็มักถืออยู่ได้ล่ะ
วิ่งรูดแปดกับเจ็ดเนาะตัวประกบ
มันก็ว่ากัน
มีสามมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีหกเนาะของอาจารย์ไสวเพิ่นว่าเลขนิมิตเพิ่นช่วงนี้
อืม
บ่ค่อยแม่นเพิ่นบ่ให้เนาะเพิ่นให้แค่ตัววิ่งตัวรูดมากับตัวประกบเนาะให้ เอฟ ซี เอาไปประกบเข้ากันเองเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะตัวประกบเพิ่นกับตัววิ่งตัวรูดเข้ากัน มาแล้ว นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของ ย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ธุระหลายย่าขวัญก็เลยโทรศัพท์บ่ว่างจักเที่ย
อืม
นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ สุดท้ายเพิ่นก็ขอขอบคุณย่าขวัญหลายๆเด้อค่ะเนาะที่เอาแนวทางฮานอยดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนเนาะ
อยู่เฮียนนี่ล่ะ
ให้เบิ่งคำแพงก่อน คำแพง จ๊ะเอ๋โอ้โหใส่เสื้ออะไรสวยจังเลยฮอดแล้วใส่ใส่เสื้อสวยเสื้อสวยอยู่ไหน เออฮอดแล้วหลวงพระบางนี่ เสื้อสวยอายิ้มหวานหน่อย นี่ นี่นะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนทุกๆวันเด้อค่ะ เนาะ ค่ะเพ่นก็ขอให้อวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงๆรวยๆไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ กับ อย่าลืมนะคะเข้าไปสั่งตำไทยตำลาวที่บ้านเฮงซับแปดแปดได้ทุกเมื่อเด้อค่ะ เออขอโทษบ้านถุงเงินถุงทองเนาะเฮงซับแปดแปดหรือว่าถุงเงินถุงทองบ่ว่าจะเป็นหมวยรวยทรัพย์เนาะก็เป็นสาขาเดียวกันเนาะค่ะป้า ไหนปลาอยู่ไหน บอก เอฟ ซี หน่อยปลา นี่ค่ะ
เขาของเสีย
มา
เลขฝันก็
มา
สิบสี่กับสิบเจ็ด
อ่า
เลขต้องเขียน
ค่ะ เอาขอบคุณหลายๆยาสิฟ้าวไปใส่
ไป ข้างของเขาเฮ็ดอัน
<laughs>
มาเนี่ยเจ็ด
โอ้เพิ่นมั่งเฮียนหลังคาเฮ็ดหลังคาหลังคาใหม่
นั่น เฮ็ดหลังคาใหม่เพราะว่าอันนั่นเขาเสือของมาส่ง
จ้าจ้าเอาขอบคุณหลายๆยา
แม่หลีมาเลย
ให้โชคๆมันๆไปนำกันเนาะ
จ้า จ้า
จ้าสวัสดีจ้า เอาบ๊ายบายเนี่ยคำแพง
บ๊ายบาย
คำแพง
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยาแล้วบ๊ายบาย
บายกล้องหน่อย บ๊ายบาย
ยาขวัญไปป่าแล้วเอา
บ๊ายบายกล้องหน่อย
เออ บ๊ายบายหน่อยลูก นี่เนาะตามนี้เด้อค่ะ
บ๊ายบายหน่อย
คลิปนี้ก็สวัสดี